เด็ก10 ขวบจุดประทัดดับสาเหตุลมแรง ข่าวอะไรเนี่ย วัยรุ่น18โดนสอยคาบ้านรับน้อยใจตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยสอยกินเองเลย แต่ละข่าวนี่อะไรกันเนี่ย แบตหมด
ฮะ ไปรษณีย์ให้ไปรับของที่ไปรษณีย์เหรอผิดกฎหมายถ้าไม่ไปรับ จะโดนแจ้งตำรวจ
เฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์ เอาในเรื่องสิ
ฮะร้าน JSPKK ที่สยามซอย3ชั้น2กำลังจะมีสาขา2เหรอ
ขยี้บอกสาขาเข้าไป
แต่สาขาแรกยังไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ
ไม่ดีไม่ดีแล้ววกเข้าเรื่องเลย
ฮะพี่ขนมปังเนี่ยนะ จริงดิ พี่เขาออกจะน่ารักใสๆอะแก พี่เขาจะไปมีอะไรกับพี่ต้าตีตะเข็บในห้องเรียนได้ยังไง โห เห็นกับตาเลยเหรอ ห้องเรียนใครๆก็เห็นได้อะพี่เขาจะไปกล้าทำอะไรแบบนั้นได้ยังไง ฮะเห็นถอดเสื้อเลยเหรอเฮ้ยแรงอะ เออไม่บอกใครหรอกไม่บอกใครหรอก
นี่ส่งทุกวันเลยหรือเปล่ากุมารอ่ะ เอาเห็นเสียงเล็กๆอ้าวนี่ มานั่งก่อนสิ
กินข้าวเหรอ
นี่น้ำ ตามสบายนะ
สวัสดีเธอ
อ้าวอาจารย์
โอ้เธอเยอะทุกทีเลยเราเพื่อนกันไงเรียนห้องเดียวกัน
อ้าวโถลืมไปหลุยซี่นี่
ทำไม
มานั่งด้วยกันก่อนสิโต๊ะก็ว่างเนี่ย
โอ้ยกำลังเหนื่อยเลยอะ
อ้าวแล้วไปทำอะไรมาน่ะ
ฝนก็ตกนะรถก็ติดแท็กซี่เรียกมากว่าจะมาโรงเรียนได้ยากยากรู้อย่างงี้นะน่าจะซื้อรถสักคันหนึ่งอะเนาะ
ใครกำลังหาซื้อรถอยู่เหรอคะ
อ๋อหนูเองค่ะ
เชิญเลยค่ะ หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo D Z Edition ที่มาพร้อมช่วงล่าง GR Sport Suspension และไฟหน้ารมดำแบบ Bi-Beam LED ห้องโดยสารภายในกว้างขวาง จะขับใกล้ขับไกลก็ขับสบายไปได้ทุกที่เลยค่ะ
อุ้ยช่วงล่างก็ดีห้องโดยสารก็กว้างทางถนนเลยนะพี่
แต่ยังไม่พอนะคะ เพราะยังมาพร้อมความแสบดุดัน ด้วยดีไซน์ Blackout โฉมใหม่ จะแต่งแบบไหนก็โดนใจชาวแซดโดยเฉพาะคันนี้เป็นรถแต่งจากรายการ Garage Master ที่รวมอู่ชั้นนำมาสร้างแนวทางแต่งกระบะใหม่ๆ แบบคันนี้จากโอ๊คคลับ เมื่อเจ้าพ่อสปูนตัวตึงลงสนาม ต้องจัดเต็มให้สุด สำนักโอ๊คคลับ ขอท้าแต่ง Z Edition สไตล์ JDM ไม่โอเวอร์ แต่โดนใจ ใครสนใจกระบะแบบนี้รีบจองรถโตโยต้าแล้วไปแต่งตามได้เลย
ถ้ามันจะเท่ขนาดนี้หนูอยาก ให้คุณพ่อคุณแม่มาทดลองขับได้ไหมคะ
สนใจทดลองขับ Hilux Revo D Z Edition พร้อมเผยแพร่อารยธรรมแสบแซดไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สแกนสอบถามรายละเอียดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
อุ้ยตาย ขับสบาย ของแต่งก็หลายสไตล์ มีให้เลือกงั้นพี่จัด Hilux Revo D Z Edition มาให้หนูเลย1คันค่ะ เดี๋ยวบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ทำเรื่องซื้อเลยนะคะ
จัดไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ซื้อรถแล้วอ่ะ
แกนี่รวยจริงๆนะ พ่อแม่มีตังค์เนี่ยเดี๋ยวซื้อรถ อ้าว นี่มานั่งก่อนสิ เร็วๆ
เฮ้ยเอาแล้วพาแม่มาเรียนด้วยเหรอเนี่ย
แม่ที่ไหนแล้วหลุยซี่ไง
อ๋อหลุยซี่
เพื่อนกันไง นั่งเลย
หวัดดีออย เราเองบูนห้อง7จำได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
เอานั่งดิ
ไม่เป็นไรตามสบายคุยอะไรกันอยู่อะ
เราลืมบอกอะไรเธอไปเลยอะมีเรื่องจะเล่าอะไรให้แกฟังด้วยคือ เรารู้นะว่าเจนไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าว คนที่ปล่อยข่าว แกใช่ไหม
แกพูดอะไรอ่ะ ไม่จริงเราไม่ได้ทำ
แกนั่นแหละเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนยังมีอีกเรื่องนะรู้ว่าปีก่อนนะแกนั่นแหละเป็นคนทำให้พี่สไปซ์โดนแทงเข้าโรงพยาบาล
เฮ้ยพี่สไปซ์
แกเป็นคนปลอมเป็นเขาใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งนะ แกไม่ใช่เป็นคนต่างจังหวัด บ่นคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แกเป็นคนกรุงเทพ ขายยาไม่ใช่เหรอ
แกพูดอะไรอ่ะ
แกขายยาไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เอาแม่สองสิ
คนละยาร้านขายยาไม่ใช่บ้า
จะล่อซื้อ
อ๋อดี
ตลกนะ ที่ฉันเชื่อคำปิ้นป้อน โกหกของแก ฉันนี่โง่มากๆกินข้าวอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ กินยาสิ
กินยา
กินตามอาการอะ มองอะไร
ขนาดเรื่องยาก็ยังโกหกเลย มันมีไหม ยาที่แกหลอกฉันเนี่ยมันมียาในนี้ เรื่องจริงเหรอวะ มันมียาในนี้เปล่านี่ไม่มีนี่ก็ไม่มี
ไม่นะ ไม่มีแต่แคปซูล
ตอบมาสิแกตอบฉันมาชักตอบฉันมา ยามันไม่จริงทุกอย่างในซองเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงเลยฮะ อย่าว่าแต่แกนะฉันก็กินได้มันมีอะไรล่ะฮะโกหกปิ้นป้อนไปทุกวันนี่เหรอยาที่แกกินน่ะโอ้ยกินหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
มานี่มานี่ ตอนซ้อมบอกว่ากระดกไอ้นี้มันก็มีเหมือนในนี้ไง แต่ความรู้สึกที่ใส่เข้าปากไปเนี่ยเหมือนมึงยัดอิโนเข้าไว้ในเนี้ยทุกอันด้วย
ท้องอืดเปล่า
ท้องอืดอะไรกูบอกใครว่ากูอืดเนี่ยวันนี้ กูท้องปกติเนี่ย
ตอนแรกกันกับกะปิไงตอนแรกกันกับกะปิไง
ฮะ
มึงเอากะปิยัดจมูกทาหัวกูอะ
นั่นกะปิเฮ้ยกะปิ
กะปิ
เล่นดีอยู่คนเดียวเลยจานนุ้ยเนี่ย ไม่ทำเหี้ยอะไรกันเลย3 คน ยืนโยกคอเป็นหนังอินเดียเนี่ย
ภาพรวม
ภาพรวมนะพ่อไปยีราฟไง ก็ไม่ช่วยกันเล่นนู่นนี่นั่นน่ะก็ปล่อยให้ผมโดนคนเดียวเนี่ย
ตามบทเลยแจ๊ดไปดูดิชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ชาวบ้าน3ไม่มีบทพูด
แล้วทำไง
หนอนบุ้งมาเรื่อยจริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยมาจากกอง
เนี่ยขนาดกูมาซื้อรถกูยังมาช่วยตกใจให้เลย
ทุกคนง่ายหมดเลยยกเว้นกูเนี่ยวันนี้ ดีเอาดีทางชักอย่างเดียวเลย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ